As popo, the popa, pope, people pa, is popa, is boba, อะเดโพเดพอเดพาเดโพ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนอนชิว วันนี้เนี่ยถามว่าผมเนี่ยจะมาทำอะไรใช่ไหมล่ะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาทดลองว่าระหว่างพริกขี้หนู พริกขี้หนูกับพริกแห้งนะครับ ว่าพริกชนิดไหนเนี่ยจะเผ็ดกว่ากันด้วยลิ้นของผมนี่แหละ เดี๋ยวเราไปอัญเชิญพริกกันก่อนเลย นี่คือพริกของเราที่เราจะมากินวันนี้ ถามว่าผมเอามาเยอะขนาดนี้เนี่ย เห็นแล้วท้อใจ ถ้าผมเอามาเยอะขนาดนี้เนี่ย ผมจะกินหมดเหรอ ระดับนอนชิวสักอย่าง ผมจะกินอย่างละเม็ดนะครับ What? What the fuck? โอเคนะครับ วันนี้เนี่ย การทดลองเนี่ยเป็นการทดลองที่เสี่ยงอันตรายมากนะครับ ผมจะไม่กลืนมัน ผมจะแค่กัดแล้วก็คายทิ้งนะครับ เพราะว่าถ้ากลืนไปเนี่ยทำให้ส่งผลต่อท้องของผมมันจะแสบท้องได้ แล้วเราก็จะกัดและเราก็จะคายมันออกมานะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการที่ไม่ให้เสียเวลามากเกินไป เราจะไปกินกันเลย แต่ก่อนไปกินนะครับ ผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดติดตามผมนะครับ ผมก็จะขอขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ โอเค เราไปดูกันเลย คลิปนี้ห้ามลอกเลียนแบบหรือห้ามทำตามนะครับน้องๆหนูๆเพราะมันจะเกิดทำให้หูดับแสบหูหรือหน้ามืดได้นะครับ ก็ไปดูกันเลยครับ ตอนณเวลาต่อจากนี้คือณเวลาที่ทุกคนรอคอย โอเค นี่คือถุง คือตอนนี้มือผมยังสั่นนะทุกคนดูดิ เดี๋ยวต้องเลียนแบบกันนะครับ สาม สอง ผมเลือกที่จะทำสิ่งนี้ด้วยตัวผมเอง ผมก็ต้องฆ่ามันไป ผมไม่กลืนนะ ผมจะคาย ศูนย์ เหลือเข้าตา อุ้ย โดนขาตัวเอง โอ้ย อ้ายพี่เข้าตา โอเคครับเราจะเป็น นอนชิล สิบวิ สาม สอง หนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เห็นถูก เดี๋ยวเราจะรอ สักแป๊บหนึ่งนะครับรอให้อาการมันหายแล้วก็ จะมาต่อกับพริกเวนี่นะครับคลิปมันจะจบๆไปสักทีนะครับ นะครับแล้วเราเจอกัน โอเคครับทุกคนผม ได้นั่งทำให้ความเผ็ดนี้มันหายไปเกือบเกือบประมาณครึ่งชั่วโมงได้ปะ
ได้
เออประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับก็นานอยู่นะครับ ก้อนใหญ่ไม่ดีหรอกมั้ง ก้อนเล็กๆพอแล้วมั้ง เมื่อกี้เราทำได้ อันนี้เราก็ต้องทำได้ นอนชิว สาม สาม สอง เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหนึ่ง
หลุดกล้อง มัน หลุดกล้องอีกแล้ว
รอก่อน หรือว่าผมต้องกัดมันวะกลิ่นตีขึ้นจมูกแป๊บนึงไม่มาเฮ้ย
พริกแห้งมันไม่ค่อยเผ็ดหรอก
ก็อาจจะมีน้ำน้ำลายครับก็อ่ะเราลองมากัดแบบเป็นเม็ดเลยนะครับก็มันเริ่มมันมาแล้วที่จริงมันมาแล้วนะแต่มันมาไม่เยอะนะครับก็มันมาแล้วมันมามันมามันมาคือกินนมไปไม่มาโอเคครับเราจะเป็นนั่นหน่อยเฮ้ยเราจะเป็นนั่นชิวสิบวิพอนับสามสองหนึ่งจบมึงนับเลยนะสามสองหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเคครับบทสรุปของคลิปนี้นะครับได้ออกมาว่าออกมาไงวะพริกขี้หนูนะครับคือพอเรากัดไปปุ๊บเนี่ยผลมันจะออกเลยนะแต่พริกแห้งเนี่ยพอเรากัดไปปุ๊บเนี่ยผลมันไม่ออกนะครับผลมันไงแบบเหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีที่เขาบอกว่าถ้าเรากินไปปุ๊บเนี่ยมันจะค่อยๆเผ็ดขึ้นเรื่อยๆแต่พริกแห้งเนี่ยมันจะจะค่อยเผ็ดเผ็ดเผ็ดถ้าเอาพริกแห้งไปคั่วนี่มันก็น่าจะเผ็ดอยู่แหละเนาะโอเคแล้วก็ สรุปว่า พริกแห้งคลิปนี้ทำอะไรผมไม่ได้หรอ แต่ว่าก็เผ็ดอยู่นะ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ผมกินครั้งแรกนะครับ คือผมจะตายนะฮะ ผมไม่รู้ว่าอันนั้นแม่ผมคั่วไว้หรือเปล่านะ แต่ผมสู้พริกขี้หนูไม่ไหวจริงๆยอม คลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ไม่ชอบก็กด dislike มาเลยนะครับ ผมไม่ได้แคร์อะไรมากกับการที่ ปุ่มไลค์กับปุ่ม dislike เนี่ยคือผมไม่ได้สนใจอะไรมันมากนะครับ ผมติจะว่าจะด่าจะเตือนอะไรก็ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดูคลิปแรกนะครับ NolNoi zNo พี หนึ่ง นั่นชิวคลิปนั้นเนี่ยผมอาจจะลบก็ได้นะครับ เพราะว่า ผมใช้เพลงติดลิขสิทธิ์ มันเป็นเพลงติดลิขสิทธิ์คือผมไม่ได้ดูให้แน่เอ่อให้อันนั้นก่อนไงผมก็ผิดที่ผมด้วยก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ถ้าคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรก็ อย่าลืมคอมเมนต์มานะคลิปแล้วผมก็เปิดคอมเมนต์นะอยู่ดีมันก็ปิดเองนะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ สำหรับNolNoi zNo วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ